สวัสดีค่ะ มาอัปเดตบ่อนี้กัน จะมีสีฟ้าๆนะเพื่อน ผนังนันนี้ด่าที่ที่กันลมกันแดดอ่ะมันเป็นสีฟ้า มันก็จะสะท้อนเข้าบ่อหน่อยนะคะ เป็นสีของ ที่กันลมเนาะ อธิบายก่อน อ่า แล้วก็ บ่อนี้ น้านิด จะลง พันธุ์สำหรับจะตัดชิดรุ่นถัดไปที่เตรียมไว้ นะ ก่อนที่เราจะทำการผสม พ่อแม่พันธุ์ นี่จะแยกไว้หนึ่งบ่อก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราเราไปสั่งมา เราไม่รู้ว่า แมลง ป่วยมาไหมนะคะ มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยง ฉะนั้นก็จะลงไว้ก่อนดูอาการก่อนว่าเขาแข็งแรงหรือเปล่า หลังจากนั้นถ้าเขาแข็งแรงก็จะทำการตัดชิดในรุ่นถัดไป อ่า ตัวนี้มันจะทำให้ ลดความสูญเสียของเราลงนะ สมมติว่าเราลงเต็มพิกัดเลย ถ้าป่วยเขาก็ป่วยหมดเลย อ่า ฉะนั้นให้ลงหนึ่งบ่อก่อน อ่า สำหรับวิธีนี้ที่เลือกนะคะ ก็คือจะลงแยกไว้ก่อนหนึ่งบ่อ เพื่อดูอาการแมลง หากว่าผ่านก็รอบถัดไปก็ค่อยเอาไข่มาผสมแล้วเลี้ยงรวม มันก็จะเป็นการตัดชิดแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไป นะ ตัวนี้สำคัญนะคะเพื่อนๆ การคัดเลือกสายพันธุ์สำคัญนะนี่ย้ำอยู่เสมอ ถ้าไม่ทำ ก็ จะตอบว่า ไม่ได้ดีกว่า <laughs> นะ มันอาจจะได้แต่นานไปอ่ะ เลี้ยงนานไปอ่ะ มันก็จะ เป็นสายเลือดชิดอ่ะ ยังไงเราก็ต้องตัดนะ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอ่ะ ยังไงก็ต้อง ตัดสายเลือดชิด อย่างคนเราอ่ะ ย้ำอยู่บ่อยๆนะ ทำไมคนเราเขาไม่ให้แต่งงานกันในเครือญาติ ก็เกรงว่ายีนด้อยมันจะไปจับคู่ยีนด้อยแล้วเกิดการพิการขึ้น เหมือนกันกับแมลงค่ะ มันจะทำให้สายพันธุ์อ่อนแอ ฉะนั้นการเลี้ยงจิ้งหรีดสิ่งสำคัญคือการคัดเลือกสายพันธุ์ แล้วก็ตัดสายพันธุ์ให้แข็งแรงอยู่เสมอนะ วิธีนี้เป็นวิธีหนึ่งที่น้านิดแนะนำก็คือถ้าเราได้พันธุ์ไข่มาเราไม่แน่ใจว่าพันธุ์ไข่แข็งแรงหรือไม่ ให้เราแยกไว้ก่อนหนึ่งบ่อ นะดูอาการหากแข็งแรงปลอดภัยก็ถัดไปก็วางแผนในการตัดชีสได้เลย ลงเลี้ยง ตามปกติของเราได้เลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้ลดความเสี่ยงในเรื่องของแมลงป่วย แล้วก็ทยอยตายเสี่ยงภาวะขาดทุน อ่าอย่าเพิ่งลงเต็มที่แยกแยกไว้เป็นบ่อๆบ่อๆก่อนนะวิธีนี้จะทำให้ หนึ่งแหละ เราเห็นว่า ไข่แต่ละที่ที่ได้มา พันธุ์ไหนที่ที่จะสามารถทำพันธุ์ต่อไปได้ มันก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้น นะคะ ตัวนี้เอามาแนะนำ ส่วน เอาลงลงเยอะไหมขึ้นอยู่กับเรานะ ตัวนี้นะนิดลงไม่เยอะ ลงประมาณสอง สองขัน สองขันครึ่งไงเนี่ย ประมาณเนี้ยนะคะจากที่บ้านเอง จากเพื่อนๆในฟาร์มในหมู่บ้านน้านิดเอง นำมาเลี้ยงไว้ก่อนเลย อันดับแรก แล้วก็ครั้งครั้งต่อไปถ้าผ่านก็ค่อยจะตัดสายเลือดให้อีกทีนะคะ